<laughs> วันนี้เราแต่งหน้าค่ะ เราก็เลยมาไลฟ์ด้วยเลย จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วแล้วแล้วเราก็ยังกินข้าวไม่หมด แล้วก็จะมากินให้ทุกคนดูค่ะ เล่นเกมเมื่อกี้สนุกมากค่ะทุกคน อยากให้ pop up live ที่แบบ pop up live หน้าที่มีหนู อยากเล่นอีก พี่แพ้หนูอยู่สองอย่างคือสีปากและรอยยิ้มกระชากใจ วันนี้ก็คือทาลิปแดงมากค่ะ ตอนแรกว่าจะกินข้าวก่อน pop up แต่ว่าไม่ทัน กินไปนิดเดียว ยังกินไม่หมด อยู่หอแล้วเหรอ อืม อยู่หอแล้วค่ะ เพราะว่า ตอนแรกโรงเรียนเปิดเทอม แล้วก็เรียนออนไลน์อีกแล้ว เพราะว่าถ้าเปิดเทอมแล้วให้ไปกับเชียงใหม่สระบุรีก็คงไม่น่าได้ <laughs> กินข้าวกันในไลฟ์เลยเหรอ ใช่ค่ะ ใครยังไม่ได้กินข้าวก็อย่าลืมกินข้าวนะคะ เติมคำเลยนะเจ้าดิ หึ เติมคำเลย เต็มคำหรือเปล่า อยากกินชาเขียวเปล่าครับ ไม่ เพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียน เดี๋ยวนอนดึก มันจะนอนไม่หลับ อะไรเราอากงจูนหรอ แน่นอนครับ ผมมากงจนทุกรอบอยู่แล้ว เมื่อคืนได้กินส้มตำกับแชมป์ไหม กินค่ะ เพราะว่าคือข้าวเย็น พูดถึงซีรีส์ที่ดูกับแชมพู ก็แชมพูให้ดูมาสองเรื่อง ก็คือเรื่องอะไรนะ จิ้งจอกอะไรอะพูดชื่อได้ไหมตำนานรักจิ้งจอกเก้าหาง อันนี้คือชอบมากทุกคนคือแบบดูแล้วแบบอินมากแล้วคือแบบว่าเขาเรียกว่าไง พระเอกก็หล่อ <laughs> นางเอกก็สวยแล้วคือแบบน้องพระเอกใช่ไหม คือพระเอกอะชื่ออียอน แล้วน้องพระเอกชื่ออีลัง ใช่ แล้วหนูก็แบบตอนแรกนะน้องพระเอกมันจะถือว่า spoil ไหมอะไม่ไม่ไม่พูดดีกว่าแต่ว่าแบบชอบน้องพระเอกเพราะว่าน้องพระเอกคือแบบน่ารัก คือแบบพระเอกก็หล่อนะแต่ว่า แต่ว่าน้องน้องพระเอกอะแบบน่ารักอะจะออกไปแนวน่ารักเลยแบบว่าอุ๊ยมันมาแบบหัวใจอะไรอย่างงี้แหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าคือแบบชอบน้องพระเอกมากก็เลยแบบเอาไอจีติดตามด้วยนั่นแหละ <laughs> คนอาจจะเห็นว่าหนูแบบติดตามนะคะ อย่า spoil มันจะดูขอโทษ แต่ว่าสนุกมากบอกเลยว่าคือแบบหนูดูใช่ไหมแล้วแบบ move on ไม่ได้เลยค่ะ จริงคือแบบสนุกมากคือแบบว่า มันจะแบบมันก็จะมีฉากเศร้าใช่ไหมเราก็ร้องไห้ร้องไห้หนักมากแบบตาบวมอะไปโรงเรียนตาบวมเลย นั่นแหละ แล้วก็อีกเรื่องนึงชื่อ ชื่ออะไรนะ อีกเรื่องชื่อ อ๋อ W ใช่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อย่าลืมไปดูนะจ๊ะ หนังสนุกมาก บอกเลยดูแล้วจะติดนะจ๊ะ แล้วคือแบบนี่ก็คือติดติดมาก เพราะว่า คือแบบเรื่องพี่แชมพูป้ายยาคือมีแต่เรื่องที่หนูแบบว่าเขาเรียกไง ดูแล้วมันอินนะคะแบบอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมที่ดูพระเอกก็หล่อหล่อ พระเอกก็หล่อ นั่นแหละค่ะ ใช่แล้ว ก็เลยรู้สึกชอบสองเรื่องนี้ หลักๆก็คือพระเอกหล่อ ไม่สนุกไงสนุก อืม ทุกคนก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนกันหรอก ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปหรอก คิดว่าหลายๆคนก็คงเรียนออนไลน์ ถ้าเด็ก แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ก็คง ถ้าผู้ใหญ่ก็น่าจะยังไปทำงานอยู่ใช่ไหม คะ ทำไมวันนี้พี่พันธุ์ เอ้ยไม่ใช่ ทำไมวันนี้พันธุ์แก้มน่ารักแบบนี้อะครับ พี่เสียอาการหมดแล้วนะ หนูว่ามันไม่น่าจะใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ มันน่าจะหมดแค่นี้แล้วนะคะ น่ารักนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ รักพันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ รักเหมือนกันค่ะ รักเหมือนกันนะ ดึกๆ energy มา ใช่ค่ะ เมื่อคืนเราเล่นกันจนดึกเลย แล้วก็กินข้าวดึกก็เลยแบบยังไม่ค่อยง่วง ก็อยากกินนะ อยากกินชาเขียวไข่มุกตอนเนี้ย แต่แบบ อืม กลัวนอนไม่หลับ หรืออยากกินชานมก็ได้ ใช่ ชานมก็ได้ก็หิวอยู่ วันนี้พี่เหมยก็ชวนสั่งแต่แบบไม่ได้สั่ง สูงเท่าไหร่แล้ว อ๋อ สูงมากกว่าไหล่ค่ะ ตอนนี้สูงมากกว่าไหล่มานานแล้ว เป็นคนสระบุรีเหรอ ไม่ค่ะ เป็นคนทุกที่ค่ะ ไม่ได้เป็นคนแค่สระบุรี <laughs> เป็นคนทุกที่นะคะ ใช่ พี่เป็นคนทุกที่ปะคะ พันรู้ไหมว่าถ้า ซี จี เอ็ม มีซิง มีซิงสี่ พันคิดว่าจะติดเซมไหมคะ อันนี้ต้องถามพี่ลีนะนะคะ ใช่ ต้องถามพี่ลีนะนะคะ พี่พันลองพูดเธอขาหน่อยฮะ เธอขา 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 <laughs>